ตึกสตงเนี่ยแม่งเหมือนโครงสร้างประเทศไทยแหละแม่งเป็นอย่างนั้นแหละแม่งโดนลุมแดกลุมสกรรมลุมและแม่งก็พังลงมาอย่างนั้นแหละในทางกายภาพเราเห็นพังลงมาอย่างนั้นแต่ประเทศไทยเนี่ยเรามองไม่เห็นเว้ยมันเป็นอีก multiverse หนึ่งแต่มันพังในสภาพนั้นเลยประเทศมันเป็นอย่างนั้นแหละมันก็คือตึกของสตงแหละ คือตึกมันถล่มลงมาทั้งตึกมันทับคนงานตายเป็นร้อยถ้าเกิดว่ามันเกิดช้ากว่านี้อีกสักปีหนึ่งสองปีแล้วสตงขึ้นไปอยู่กันที่คุณบอกมี
เออ เออ
สี่พัน อ่ะอัดยัดทนายขึ้นไปอ่ะจริงๆไม่ถึงหรอกคุณน่ะรับผิดชอบไม่ไหวถ้าเจออย่างนี้นะแค่นี้คุณก็รับผิดชอบไม่ไหวแล้วเพียงแต่ว่าคุณไม่รู้สึกคุณไม่ออกมาแถลงข่าวไม่ออกมาชี้แจงเรื่องที่สาธารณชนเขาสงสัยคุณทำตัวลอยตัวเหมือนกับว่ามันไม่เกี่ยวกับคุณเว้ยมันเป็นพวกบริษัทจีนแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าบริษัทจีนทำกูนึกว่าอิตาเลียนไทยทำคือเรื่องนี้มันโคตรสุดๆแล้วอ่ะมันมันเป็นเป็นประจานระบบราชการแล้วอ่ะไอ้ตึกสตงเนี่ยนะเหล็กทุกเส้นปูนทุกชิ้นเนี่ยมันก็คือนั่นแหละหน่วยงานรัฐทั้งหลายที่มันแบบที่มันกรอบลงมาเนี่ยจากการโดนรุมทึ้งจิกกินเป็นอีแร้งเนี่ยนะ คือคนเนี่ยรับรู้ร่วมกันนะว่ามันเป็นมันไม่ใช่เป็นหายนะของตึกนะมันเป็นการหายนะของระบบราชการของเรา